เหยียบแรงๆเลย โอเคเอาเกียร์สองเกียร์สอง โอ้ เอาเกียร์สี่ลองแถมเกียร์สี่เกียร์นึง โอ้โห โอ้คันนี้ แทบจะไม่ดับเลยโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ ห่างหายกันไป 4-5 วันเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปรีวิวที่ไหนนะครับตอนนี้ติดภารกิจเกี่ยวกับการทำนานะครับพรรธน์พลก็ทำนาด้วยเช่นกันตอนนี้ก็ไถหว่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับตามที่ผมเคยลงคลิปไปนะวันนี้ผมจะกลับมาสู่โหมดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับในการรีวิวรถไถวันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่บ้านหนองช้างเพลียงตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาดูรถไถฟอร์ดนะครับทุกคนท่านที่หลายๆท่านนะครับระหว่างที่ผมยังไม่ได้ลงคลิปยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะมีหลายๆท่านที่โทรมาสอบถามผมนะครับว่าฟอร์ดยังมีอยู่ไหมยังมีกี่คันหลายๆท่านเลยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมมีคำตอบนะครับและคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษพิเศษตรงไหนพิเศษตรงที่ว่าวันนี้ รถมีราคาถูกๆนะครับทุกคนมีการอัปเดตอัพราคาลงมาเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของรถไถอาจจะราคาก็อาจจะลงมานิดนึงไม่เหมือนกับช่วงที่กำลังจะเริ่มฤดูการหว่านไถนะครับช่วงนั้นราคาแพงนะฮะแต่ว่าหลังจากที่ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับราคาก็จะลงมานิดนึงแต่จะลงมากน้อยเพียงไหนนั้นเดี๋ยวรอไปชมรายละเอียดกันนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นที่จะไปชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยถ้าใครชมคลิปนี้แล้วเห็นแล้วคันนี้ถูกอกถูกใจโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-858-9560 ได้เลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับทุกคนวันนี้มีกี่คันแล้วก็มีรุ่นไหนบ้างครับทุกคนไปกันเลยครับ มาครับทุกคนครับมาดูกันเลยนะครับคันนี้เป็นคันแรกนะฮะ ทะเบียนนี้จำได้ไหมฮะยังอยู่นะครับทุกคนไม่ได้มาหลายสัปดาห์เลย คันนี้เป็นคันแรกนะฮะเป็น 6,600 นะครับ 6,600 แต่เครื่องเป็นเครื่อง 77 นะทุกคน 77 แรงม้านะ เครื่อง 77 ตัวนี้เป็น T1 นะฮะ T1 นี่ serial number T1 D1 NN นะฮะ6015 ตัวเครื่องนะฮะ ตัวเกียร์ก็เป็น นี่อะไรนะตัว T C ฮะ C7 C7 NN 7006 นะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์นะครับทุกคน อันนี้กองไอ้ตัวนี้รุ่นนี้ไม่กองไม่มีฮะ ไอ้กองไปอยู่กองอยู่ทางด้านไหนไม่รู้อะ กองน้ำมันไฮดรอลิก ดูตัว เฟืองท้าย นี่ก็เป็น อะไรอยู่ข้างในนู้นนะครับทุกคนเห็นไหม ตาผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะต้องใส่แว่นนะ คันนี้ครับทุกคน ก็ราคาเปิดอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับราคานี้นะครับคันนี้ราคาลดลงมานะครับ ราคาลดลงมาแล้วเหลือ 185,000 บาทนะฮะ ฟอร์ด 6006 ตัวนี้นะฮะ สติกเกอร์ไม่ต้องไปดูนะฮะสติกเกอร์นี่เพียงแค่ซื้อมาแปะเฉยๆเครื่องเป็นเครื่อง77นะฮะ ยางนี่เป็นยางหน้ายางหน้านี่เป็นยางใหม่ฮะ ใหม่คู่หน้านี้ใหม่ทั้งคู่นะครับแต่ว่า ยางหลังนี่ก็เป็นยางเก่า สภาพก็50นะ 50% ผาน2 4 6 7เป็นผาน7นะครับ ผานเป็นผาน7ใบใหม่ฮะใบเต็มเลยนะครับใบใหม่ นี่ใบใหม่เลยนะครับ ระบบไฟใช้ได้ฮะ ไฟติด นี่คันที่หนึ่งนี้นะครับ 185,000 บาทนะครับ เดินดูรอบรถกันเลย สภาพก็ตามสภาพนะครับรถ20 กว่าปี ก็เป็นธรรมดา เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เช็คเรียบร้อยแล้ว ใครซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่านของเหลวอัจจรบีเรียบร้อยเช็คระบบเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ คันที่หนึ่งนะครับ คันที่สองนี่คันนี้ อ๋อลืมไปคันนี้มีทะเบียนนะครับทุกคนมีเล่มมีทะเบียนพร้อมนะฮะ คันนี้เช่นกันนะครับนี่ คันนี้ก็มีเล่มมีทะเบียนพร้อมเหมือนกัน อันนี้เป็นผาน C ฮะ ผาน C ผาน7ผานใหม่นะครับเนี่ย ผานใหม่นี่ใบเต็มเลยฮะ ไม่เต็มได้ไงเป็นของใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเป็น 6,600 นะครับ 6,600 นี่กรองน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ด้านบนนะไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ ตัวเต็มถ้าตัวเต็มจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ มาดู serial number กัน อันนี้ D5NN 6015 นะครับ serial เกียร์ขออภัย serial เครื่องนะฮะอันนี้ serial เกียร์ก็คือ D5NN 7006 ฮะ นี่ฮะมองเห็นข้างในไหมฮะ มาดู serial ของตัวหลัง เป็น D6 นะ D6NN D6NN นะครับนี่ เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับที่นี่เราเน้นเก็บสีนะครับถ้ามันไม่เก็บสีก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะดูไม่สวยนะอยากให้ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วก็จะได้ไม่ต้อง ไปทำสีเองนะครับ มาดูยางกันยางหน้ายางใหม่นะครับยางใหม่ ยางหน้านี่ยางใหม่ ยางหลังนี่ก็ 50% ครับทุกคน 50% ระบบไฟ ส่องท้ายก็ยัง ไม่ได้ติดไม่ได้ใส่ไฟส่องท้ายนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าไอ้ตรงนี้เป็นรุ่น T5 นะครับ 6,600 ตัว T5 นะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ คันนี้ 245,000 บาท มีเล่มมีทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้มีเล่มมีทะเบียนพร้อม 245,000 บาทนะครับตัวนี้ตัว T5 ใครที่มองหา T5 นะครับทุกคน เดี๋ยวคันนี้ผมจะให้ ลองสตาร์ทดูลองสตาร์ท เดี๋ยวจะพาเช็คดูครับทุกคน เดี๋ยวจะเช็คฟังเสียงเครื่องดูเดี๋ยวจะให้ดันต้นไม้นี่แหละเดี๋ยวจะให้ดันต้นนี้เลยแหละไม่ต้องไปไกล ยางนี้ก็เป็นยางเก่านะครับทุกคนก็ราคานี้ 245,000นะครับ เดี๋ยวทดสอบไฮดรอลิกครับทดสอบระบบไฮดรอลิกยกไฮดรอลิกขึ้นหน่อย ไฮดรอลิกหลัง ยกขาหลังหน่อย นี่นะทุกคน เดินหน้าถอยหลังหน่อยเดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์ดันต้นไม้ให้ดูหน่อย เดี๋ยวโชว์ดันต้นไม้ให้ดูเกียร์ ดันเกียร์ high นะเดี๋ยวดันเกียร์ high เลย ดันต้นนี้แหละเปลี่ยนต้นไหม อ๋อจอดไว้นานนะ คันนี้ 245,000 บาทนะครับทุกคน 245,000 บาทมาเลยเดี๋ยวโชว์ดันโชว์ให้ดู ว่าเกียร์มันจะหลุดไหม ผมจะ control ไปที่เกียร์นะ อะไรเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไป มา อ้าวนี่เกียร์อะไรเกียร์อะไรเกียร์หนึ่งป่ะ เกียร์ นี่เกียร์เอาดันเกียร์ high นะ ดันเกียร์ high ได้ไหม ดันเกียร์ high หนึ่ง high เลยไล่ไปเลย1 2 3 4ดูเกียร์ไม่หลุดนะครับล้อหลุนเกียร์หลุดเกียร์สองเกียร์สองสังเกตคันเกียร์ไม่เด้งนะครับเกียร์สอง เหยียบแรงๆเลย ไม่หลุดนะครับเกียร์3เหยียบคันเร่งแรงๆเลยเอาให้ถึงใจไปเลยเอาให้ถึงใจ โอ้เดี๋ยว โอเคพอละ เดี๋ยวถ้าดันเกียร์4มันก็ดันไหวนะเดี๋ยวเครื่องมันจะดับนะครับทุกคนส่วนมากเขาจะไม่ค่อยดันหรอกเพียงแต่นี้ว่าเช็คให้ดูเฉยๆโอเคใช้ได้ เนี่ยคันนี้ครับสนใจก็245,000 บาทนะครับตัวนี้ตัว T5 นะครับทุกคนโอเคคันที่2ผ่านไปเดี๋ยวไปดูคันที่3ต่อ ไปดูคันที่3ตอนนี้มี3คันนะครับที่นี่ เดี๋ยวมาดูคันที่3ทุกคน คันนี้เปิดราคาก่อนเลยครับทุกคน ไอ้ตัวนี้เป็น T3 ครับ เปิดราคาอยู่ที่ 195,000 บาทครับคันนี้ 159,000 บาททำไมถึงราคาถูกจังบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ไม่มีเล่มนะฮะมีคันเดียวที่ไม่มีเล่มนะครับคันนี้ นี่คือกรองน้ำมันฮะกรองน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้ไม่ใช่ตัวเต็มนะฮะไม่ใช่ตัวเต็ม T3 ไม่ใช่ตัวเต็มครับ เป็น 6,600 เครื่อง87แรงม้านะครับทุกคน87แรงม้า ยางหน้านี้ก็เป็นยางใหม่นะครับ ทำไมเพราะว่าที่ผมบอกว่าทำไมยางใหม่ถึงเปื้อนจังเพราะว่าเขาก็เอามาไว้ดันฮะดันกองดินฮะเพราะว่าที่นี่เขาทำขาย ก้าทุเรียนฮะดันกองดินว่างๆก็มาดันกองดินเล่นยางนี้ก็50 50นะครับ 50% นะครับทุกคน ผานหลังเป็นผาน7นะฮะใบใหม่ทุกใบนะครับทุกคนผาน C ใบใหม่ทุกใบ มาดู serial ข้างหลังกันดีกว่า อันนี้เป็นB6 N นะครับตัวเฟืองท้าย D6 N
ไปเลย
ทำเก็บสีเรียบร้อยครับทุกคน
ไปเนี่ย ไปเนี่ย
ดูเครื่องภายในเครื่องนะครับทุกคน
นี่6,600อะไรเนี่ย
อันนี้ 6,600 ครับตัว T5
ใช่
ตัว T3 ครับตัวนี้ 6,600 T3
เชือกเกลียวมันจะเล็กหน่อย
ครับ นี่เป็น 6,600 T3 นะครับนี่ ดู serial นะครับเนี่ยOS N นะฮะ OS N หรืออะไรหรือเลขศูนย์ไม่รู้นะครับทุกคน เก็บสีให้เรียบร้อย
นี่จะขายเชือกไม่ขาย ดูตา
คันนี้ 198,000 บาทนะครับทุกคน ไม่มีเล่มนะคันนี้ไม่มีเล่มมีใบอินวอยซ์นะฮะทุกคนเดี๋ยว ให้โชว์ดันสตาร์ทติดไหม ลองโชว์เหมือนเดิมเหมือนเดิม ต้นนี้แหละ ต้นเดิมต้นนี้ทุกคน
ก็ดันนะดันมาแล้วเนี่ย
นี่ ใครที่มีไร่นะไม่ว่าเป็นไร่มันไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนะครับ รถฟอร์ดนี้จะเหมาะสมสำหรับงานไร่นะครับถ้าไปไถนามันไม่เหมาะสมนะเพราะว่ามันมีรูปร่างที่ทรงใหญ่นะฮะแล้วก็มุมเลี้ยวกว้างนะฮะ และอีกอย่างนึงก็คือเป็นรถเพลาเดียวด้วยนะเหมาะสำหรับงานไร่ล้วนๆนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะให้ พนักงานขับรถทดสอบนะฮะ ถ้าทดสอบเกียร์ low มันก็ปกติฮะ เล่นเกียร์ high ไปเลยพิเศษไปเลย ต้นนี้นะดูนะ ทดสอบต้นจะตายอยู่แล้ว นี่เกียร์อะไรเกียร์หนึ่งป่ะ เกียร์หนึ่งนะเหยียบแรงๆเลยไอ้ล้อฟรีไปเลย โอเคเอาเกียร์สองเกียร์สอง เกียร์สองเกียร์สอง ครับ โอ้ นี่ ไม่เกียร์ไม่หลุดนะครับเกียร์ไม่เด้งเกียร์สาม สังเกตดูคันเกียร์ไม่เด้งนะ นี่ฮะ เกียร์ดีอยู่ฮะพอ โอเคโอเค เกียร์สามยังไม่หลุดเลยครับเอาเกียร์สี่ลองแถมเกียร์สี่เกียร์นึง โอ้โห โอ้คันนี้ แทบจะไม่ดับเลยโอเค ขนาดไอ้คันนี้ดันเกียร์สี่นะครับเครื่อง แทบจะไม่ดับเลยอะเครื่องแทบจะไม่ผ่อนเลย แรงดีมากครับคันนี้ T5 คันนี้ฮะ190,000ฮะ จะวิ่งโชว์ไหมวิ่งโชว์ป่ะ วิ่งโชว์ไหมไม่วิ่งละแกกาเขาเอาแค่นี้พอละ เอาแค่นี้พอละ นี่ครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้เลยนะครับที่ 089-8589560 นะฮะ มาดูรถได้ที่ร้านปอปาพันไม้ที่บ้านหนองช้างเพียงฮะเส้นจากอุตรดิตถ์ไปเขื่อนสิริกิติ์นะครับถ้ามาไม่ถูกก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอโทรมาก่อนได้เลยนะครับทุกคน ทุกคนเป็นอย่างไรบ้างครับกับการนำเสนอการรีวิวของผมในคลิปนี้ฮะทั้ง3คัน3รุ่นนะฮะมี3คัน3รุ่นให้ FC ได้เลือกกันถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วอยากจะมาชมด้วยตาตัวเองนะครับก่อนที่จะซื้อมาชมด้วยตาตัวเองมาทดสอบด้วยตัวเองได้เลยมาที่บ้านหนองช้างเพียงตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์มาไม่ถูกโทรศัพท์มาก่อนที่หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ